หก วิธีป้องกันเบื้องต้นจากภัยไซเบอร์ มาดูกันครับ
ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน
ตั้งรหัสผ่านให้คาดเดายาก ไม่ซ้ำ และเปลี่ยนเป็นระยะ
อย่าโอนไว เช็กก่อนโอนทุกครั้ง ตรวจสอบให้ดี
อย่าเชื่อการลงทุนต่ำแต่ได้ผลตอบแทนสูง เลือกลงทุนกับแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น
ไม่เชื่อ ไม่บอก ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญบนโลกออนไลน์
ไม่ติดตั้ง ไม่ดาวน์โหลดแอปหรือโปรแกรมที่ไม่น่าเชื่อถือ
ดีครับ คาถาป้องกันไซเบอร์ ของสภ.พิปูนนะครับ พี่น้อง ชาวพิปูนนะครับ ต้องไม่เชื่อ การใช้โทรศัพท์รีบโอน รีบตกลงนะครับ ต้องอยู่ในความรอบคอบการทำธุรกรรมทางโทรศัพท์ ต้องไม่ทำนะครับ ต้องถามญาติพี่น้องก่อนนะครับ ต้องถามเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ เพื่อความหวังดีครับ จากสภ.พิปูนนะครับสวัสดีครับ